จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพนักงานตัวเล็กๆ สามารถเลือกหัวหน้าที่อยากทำงานได้ด้วยตัวเอง ฟังดูแล้วเหมือนเป็นเรื่องสมมุติใช่ไหมคะ แต่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ หลังจากที่บริษัทแห่งหนึ่งเขาประสบกับปัญหาพนักงานลาออกไม่หยุด จนส่งผลต่อคุณภาพของงานค่ะ บริษัทนี้เป็นบริษัทสถาปนิกที่ตั้งอยู่ในฮอกไกโดทางตอนเหนือของญี่ปุ่นค่ะ บอกว่าช่วงที่วิกฤตที่สุดของบริษัท พบว่ามีอัตราการเปลี่ยนแปลงของพนักงานเพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจดูเป็นตัวเลขที่ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นอัตราที่สูงมาก เมื่อต้องคำนึงถึงต้นทุนของการจ้างพนักงานใหม่ ยังไม่ต้องพูดถึงตอนที่คนเข้าออกบริษัทเรื่อยๆ ก็กระทบกับการทำงานของคนทั้งทีม ทำให้ผลงานนั้นออกมาไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ บริษัทนี้ก็เลยตัดสินใจรื้อโครงสร้างครั้งใหญ่ เพื่อที่จะรักษาพนักงานประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนที่มีอยู่ โดยเขาให้พนักงานทุกคนกรอกให้คะแนนกับผู้บังคับบัญชา หลังจากนั้นพนักงานจะได้รับรายละเอียดและคุณสมบัติและจุดอ่อนของผู้จัดการแต่ละคน เพื่อที่พวกเขาจะสามารถเลือกได้ว่าต้องการทำงานกับใครในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าค่ะ วิธีนี้แหวกวัฒนธรรมการทำงานแบบเดิมมากๆเลยค่ะ จากที่เมื่อก่อนนะคะจะเป็นฝ่ายเจ้านายที่เป็นฝ่ายเลือกลูกน้องที่อยากทำงานด้วย แต่ว่าสุดท้ายแล้วกลับได้ผลดีเกินคาดเลย เพราะว่าพบว่าอัตราการลาออกของพนักงานลดลงอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ แถมพนักงานส่วนใหญ่ก็บอกว่าพวกเขาแฮปปี้กับวิธีการทำงานแบบนี้มากๆ เพราะว่าได้เป็นฝ่ายเลือกคนที่อยากทำงานได้ด้วยตัวเอง ส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้น ผลงานออกมาก็อยู่ในระดับที่น่าประทับใจค่ะ